มนต์พญาลำโพง โอมพญาลำเพิงช้างกินช้างลืมโรงโคลงกินโคลงก็ลืมไพรสาวน้อยกินอยู่มิได้ร้องไห้อยู่อัดแอ ลืมพ่อลืมแม่ลืมย่าวลืมเรือน จิตใจคิดฟันเฟือนอยู่มิได้ก็ร้องไห้มาห้ากูสวาหะ มนต์บทนี้ท่านนายเสกลำโพงให้ไปเสกในพระอุโบสถต่อหน้าพระพุทธรูปมีบายซี่ซ้ายขวา เทียนนักหนึ่งบาททรายเจ็ดเซนตามถวายพระเสกแล้วให้บทผสมกับขี้ไคลในตัวเรา ใส่ข้องให้ยิ่งกินรักเราหนักเล อีกบทหนึ่งมีวิธีทำดุจเดียวกัน แต่มนเปลี่ยนไปใช้ได้ทั้งหญิงและชายคือ โอมพญาลำโพงช้างกินช้างก็ลืมโรงโคลงกินโคลงก็ลืมไพรสาวแก่และแม่ไม้ บุรุษณะผู้ใดกินข้าวไปร้องไห้พิทักษ์อักเอลืมพ่อลืมแม่ปู่เจ้าเข้าเขี้ยวปู่เจ้าสมิงไพรให้วายแก่กูประสิทธิสวาหะ